พวกเรา โดยเฉพาะสาระนะครับ ทางน้ำนะครับพื้นที่ชายแดนทางบกเรามี3ในขั้นเตรียมการนะครับทาง นะครับด้านความมั่นคงเราก็สามารถเป็นชายแดนเรา นะครับเรามีการเตรียมการชายแดนของเรา ด้านสังคม วัฒนธรรมของเราในภาพรวมทั้งหมดทั่วประเทศ178โรงเรียนจะทำอย่าง การเรียนรู้ในสังคมและวัฒนธรรม ตรวจคนเข้าเมืองในการดูแลคนเข้าออกเราคงทราบดีว่าถ้าสินค้าก็หลากหลาย ปัญหาจะตามมานะครับเราจะดอเกี่ยวข้อง นะครับไม่ว่าปัญหายาเสพติดก็ดีที่เราปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและมีผลกระทบด้านความมั่นคงที่ชายฝั่งทางทะเลทั้งด้านตะวันตกและด้านตะวันออกตำรวจตระเวนชายแดนจะต้องมีบทบาทในการดูแล ชายแดนที่เกาะพีพีเกาะลันตา นะครับเป็นจุด ก็ต้องยอมรับว่านี่คือเราวาดภาพไว้นะครับค่อนข้างจะ เป็นอุปสรรค ท่านก็ถือว่ากับการรองรับภารกิจในอนาคตไหมไม่พอเพียง นะครับ ในพื้นที่ชายแดนตำบลชายแดน เรามี64จากการของเรา ประมาณ 48% เรายังขายการสมัยท่านผู้บัญชาการกิจรักก็ได้ทำโครงการเสนอไปที่สำนักงานปีละ 3,000 คน 3,000 คนเราตั้งพื้นฐานว่า1กองร้อย จากการที่ผมนะฮะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมนะครับหน่วยคือกองกำกับการตำรวจตระเวนที่ 14 และกองกำกับการ 4 กองกำกับการพิเศษ นะครับเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจ ในการเตรียมการเข้าสู่อาเซียน ที่จะมีขึ้นในปี 2558 ว่าตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งดูแลงานด้านความมั่นคง บริเวณตามแนวชายแดนจะมีบทบาทอย่างไรจะเตรียมการอย่างไรนะครับโดยเฉพาะที่เรา วางแผนไว้ประการสำคัญคือนะครับตำรวจตระเวนชายแดนต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องภาษา กับประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าภาษากัมพูชาก็ดีภาษาลาว ภาษาพม่าภาษามาเลเซียและภาษาสำคัญอย่างยิ่งคือภาษาที่เราใช้เป็นภาษากลางคือภาษาอังกฤษและภาษาจีนเพื่อในการสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเราต้องยอมรับว่าถ้าสู่อาเซียนแล้วเนี่ยการหลั่งไหลของประชาชนก็ดีสินค้าก็ดีหรือระเบียบกฎหมายต่างๆระหว่างประเทศก็ดีตำรวจตระเวนชายแดนต้องมีความเข้าใจจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาเตรียมการ นะครับให้ข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนมีความพร้อมเพื่อที่เข้าสู่อาเซียนโดยเฉพาะ กองบังคับการ 4 กองบังคับการฝึกพิเศษก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ในการที่จะ ฝึกอบรมให้ตำรวจตระเวนชายแดนมีความรู้เรื่องภาษาโดยเฉพาะในปี 2556 นะครับในงบประมาณปีนี้เราเร่งรัดให้กฟ.ทุกกฟ.เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องภาษาให้กับข้าราชการตำรวจเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารในอนาคตต่อไปครับ
ต่างประเทศเข้ามานะครับ เรามีมาตรการอย่างไรครับท่านครับ
เราก็ต้องยอมรับว่านะครับพื้นที่บริเวณตามแนวชายแดนรอบประเทศเรา
ครับ
มีประมาณ 5,656 กิโลเมตร นะครับมีช่องทางทางธรรมชาติมากมายมีช่องทางจุดผ่อนปรน จุดผ่าน ชายแดนนะครับจุดผ่านถาวรนะครับโดยเฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนเราก็มีบทบาทในการดูช่องทางทางธรรมชาติจุดผ่อนปรนจุดผ่านแดนถาวร ถ้าจุดผ่านแดนถาวรนั้นเป็นหน้าที่ของศุลกากรและตม.เป็นหลักจะทำอย่างไรเราที่สกรีนพื้นที่ชายแดนให้ได้จะระเบียบชายแดนให้ได้นะครับในพื้นที่ที่มีการเข้าออกกับประเทศเพื่อนบ้านให้มีความมั่นคงและจะทำอย่างไรนะครับให้ตำรวจตระเวนชายแดนของเรานั้นปฏิบัติงานร่วมกับกำลังของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมีประสิทธิภาพให้พื้นที่อาณาเขตชายแดนมีความสงบเรียบร้อย
ครับ การประสานการปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ส่วนหนึ่งนะฮะกำลังในพื้นที่ก็มีการประสานกองกำลังกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วเช่นมีการลาดตระเวนร่วมกันได้ว่าไทยมาเลเซียไทยกัมพูชาและก็ไทยกับลาวอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้วนี่เป็นนโยบายหรือเป็นพันธกิจนะครับที่หน่วยควบคุมสถานการณ์ได้มอบหมายให้เราผูกมิตรกับประเทศเพื่อนบ้านเราทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว นะครับก็เป็นการ ระดับพื้นที่นะครับระดับ เหนือนั้นคือเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องดำเนินการประสานกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเป็นระบบ
ครับเรื่องของภาษานี้ท่านได้ ให้ทางตำรวจตระเวนชายแดนและได้เรียนรู้ภาษาอะไรบ้างครับหรือทั้ง10ภาษาเลย
ภาษาที่จำเป็นนะฮะนั่นคือภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลาง
ครับ ครับ
และต่อไปเราต้องการที่ให้ข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยรู้ภาษาจีนเพราะว่าจีนต่อไปในอนาคตจะมีบทบาทในเอเชียของเรามากนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านของเราส่วนใหญ่ประเทศเพื่อนบ้านของเราข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนเข้าใจภาษาดีอยู่แล้วโดยเฉพาะภาษากัมพูชาภาษาลาวมาเลเซียและก็พม่า
ครับ
นะครับเราจะเน้นภาษาอังกฤษและภาษาจีน